เข้าใจป่ะนะก็แปลว่าพัฒนาคุณภาพของชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ameliorated แปลว่าทำให้ดีขึ้นนั่นเองนะทำให้ดีขึ้นทำให้บรรเทานะอ่ะต่อไปลูก ample ample แปลว่าเพียงพอถูกป่ะนะแปลว่ามากพอถูกไหมอ่ะอย่างเช่นครูบอกว่าครูขอเขียนด้านล่างนะ his teacher gave เขียนตามครูนะ him an ample opportunity แปลว่าอะไรนะครูคนนั้นใช่ไหมครูของเขาได้ให้โอกาสเขาอย่างเพียงพออย่างมากมายนะ ample ลูกนะฮะนี่คือ 26 คำทั้งหมดนะที่อยู่ใน chapter 2 และอยู่ในการ์ดนี้ หน้าที่ของนักเรียนคือทำให้การ์ดนี้จาก level 1 เป็น level 2 ให้ได้ และทำให้การ์ดเก่าจาก level 2 เป็น level 3 ให้ได้ ถ้านักเรียนไม่ได้แม้แต่คำเดียว การ์ดคำนั้นจะตกไปอยู่ที่ level 1 แล้วนักเรียนจะต้องเริ่มนับใหม่ เข้าใจไหมลูกนี่คือกติกานะ ดังนั้นหนูต้องทำให้ตัวเนี้ยไปอยู่ที่ level 2 ให้ได้ในวันที่ 1 ที่นักเรียนพร้อมนะและวันต่อไปก็ท่องต่อขยับตัวนี้ให้เป็น level 3 ให้ได้ พอมันไปอยู่ level 3 หมดแล้วจบเรียบร้อยลูกนะแต่ถ้านักเรียนจำไม่ได้แม้แต่คำเดียวสมมติคำนี้นักเรียนเนี่ยเอามันไปอยู่ level 3 แล้วนะสมมติคำนี้นักเรียนเอามันไปอยู่ level 2 แล้วสมมตินะแล้วนักเรียนจำมันไม่ได้นักเรียนท่อง level 2 การ์ดตัวนี้จะต้องตกลงไปอยู่ level 1 เข้าใจป่ะนี่คือกติกาการเล่นนะฮะและครูอยากจะให้นักเรียนเอาตัวนี้ไปใช้ให้จริงจังนักเรียนจะได้ท่องได้นะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราเจอกันในเลคเชอร์ถัดไปนะลูกน้องในส่วนสุดท้ายคือตัว phrasal verb แล้วก็ idioms แล้วก็มีการบ้านด้วยนะฮะแล้วเจอกันครับไงจะหมดแล้วนะ accessory accessory อย่าเครียดลูกมองต้นคริสต์มาสครูไว้นะ activate activate และ so the last one last but not least adapt adapt นะฮะหมดเรียบร้อยแล้วใครจำได้หมดถือว่าเก่งมากนะ 80% ถือว่าเก่งมากลูกนะ last but not least เมื่อกี้สำนวนที่ครูบอกนะเอาไปใช้ได้นะลูกนะ last but not least แปลว่าท้ายที่สุดแต่ไม่ได้สำคัญน้อยที่สุดนะจ๊ะเข้าใจป่ะนะ not least least ก็คือที่สุดน้อยที่สุดถูกไหมนะไม่ได้สำคัญน้อยที่สุดนะ last but not least โอเคป่ะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูการบ้านกันนิดนึงลูกมาเด็กๆเฉลยการบ้านพร้อมกับครูนะฮะตรงนี้ครูให้ไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูการบ้านกันนะก่อนอื่นคือครูขอลบตรงนี้ทิ้งก่อน นะปุ๊บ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 แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยการบ้านกันลูกมาอ่ะหวังว่าเรนน่าจะทำแล้วหน้า idioms นะฮะเด็กๆพลิกมาเลยหน้าที่ 28 ที่ครูสั่งการบ้านไว้ใน chapter ที่แล้วนะฮะถ้าเกิดไม่ได้ทำการบ้านครูครูบอกแล้วว่านะมันจะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะ อย่างที่ครูบอกนะอ่ะมาดูคำที่หนึ่งเลย above all แปลว่าข้อสำคัญที่สุดหรือสิ่งสำคัญที่สุดถูกป่ะมันคือ mainly นะสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณต้องตรงต่อเวลาขึ้นหน้าประโยคต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อยู่แล้วนะฮะ above all แล้วมีคอมมานะคุณต้องตรงต่อเวลานะนักเรียนจะใช้คำใกล้เคียงกับครูก็ได้นะ ใช่ปะคุณต้องตรงต่อเวลานักเรียนก็ตรงต่อเวลาภาษาอังกฤษคือ punctual punctual นะฮะ punctual แปลว่าตรง